สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Arduino กลุ่มเพื่อน Arduino Arduino Thailand ช่อง AMS Techno ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งกับ ฟังก์ชันปรับปรุงนะครับ จากเมื่อคลิปที่แล้วเราได้เอามาต่อยอดเป็น สอง เวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งก็คือเป็น เวอร์ชันแรกเป็น แสดงเป็นตัวอักษรนะครับ ก็คือมันมีไม่มีเกบอกนะครับ แล้วก็เวอร์ชันสองก็มีเกบอกแบบนี้อ่ารุ่นสองก็คือเป็นแบบนี้ รุ่นนี้เอามาปรับปรุงแก้ไขก็คือ อ่า ให้ debug ตัวเองได้ด้วย เนื่องจากผมไม่สามารถที่จะ test กับรถได้เนี่ย เนื่องจากไม่มีรถสันดาปที่เป็นรถรุ่นใหม่ๆนะครับ มีแต่รถ อี วี นะครับ ก็เลย อี วี ของจีนมัน คำสั่งมันไม่ได้ support นะครับ แล้วก็มีรถสันดาปเป็นรุ่นเก่าไม่มี โอ บี ดี ทู นะครับ ก็เลย ต้องทำตัว debug ขึ้นมานะครับ ตัว debug ตัวนี้ก็คือ ใส่ค่าให้มันโชว์ได้นะ เราตอนนี้มันกำลัง connect อยู่เดี๋ยว เรา disconnect ไปซะอ่าเดี๋ยว เราสามารถ disconnect เพื่อมันไม่ให้มันอ่านไม่งั้นเดี๋ยวมันช้าในการส่งข้อมูล ส่งคำสั่งไปอ่า debug มัน คำสั่ง debug ผมก็ทำเข้ามาในกับเวอร์ชัน ที่สองนี่แหละ อัปเกรดเป็นเวอร์ชันนี้ เรียกว่าเวอร์ชันสามเวอร์ชันที่สามก็ได้ ตอนนี้เห็นว่ามันกำลังจะ connect อยู่ แต่ว่ามันไม่มีตัว connect นะฮะ ตัว connect มัน ไม่ได้เสียบไว้ ไม่ได้ต่อไฟ ไม่อะไรทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง ลับๆที่เราเขียนไว้ข้างหลังบ้าน ส่งไปให้มัน disconnect ซะ อ่า disconnect แล้ว connect fail จะเห็นว่า ผมสั่งแล้วให้เป็น hold ไว้ แล้วก็มาสั่ง งานอุณหภูมิ ลอกนะครับ สั่งอุณหภูมิ ปึ้งเข้าไป อ่า เก้าสิบเก้า องศา มีเสียงปิ๊บนะครับ แล้วก็ ร้อยองศาขึ้นไป ให้มันมีเสียงปิ๊บปิ๊บ อ๋อไม่ใช่ร้อยองศาเรียงเสียงปี๊บยาวนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ถ้าต่ำให้มีเสียงปิ๊บปิ๊บ มาแบตเตอรี่นะครับ ถ้าต่ำให้มันเสียงปิ๊บปิ๊บ อ่าแบตเตอรี่ต่ำ ตัวนี้จะขึ้นคำว่า sim นะครับ ก็คือ simulate ตอนนี้กำลังทำ simulate อยู่ใส่ค่าโดยตรงมันเข้าไปใน serial port นะครับ ผมจะก็สั่งคำสั่งโดยตรงให้มัน ใส่ไปใน serial port นะครับ มันจะได้ โชว์ค่าต่างๆขึ้นมา ใส่ค่าความเร็วซิความเร็วผมไม่ได้ตั้งอะไรไว้นะ แล้วแต่ เพราะว่า ถ้าความเร็วจริงก็คงไม่ต้อง ไม่อยากให้ใครมากวนนะครับรถ เจอไป ความเร็วขึ้นยังขึ้นแล้ว แปดสิบ นะครับ สักร้อยยี่สิบสิ ร้อยยี่สิบมาแล้ว อ้าว ค่าเร็วรอบความเร็ว เอ่อ เครื่องรอบไม่ขึ้น ใส่รอบลงไปซิ จึ้งใส่รอบไปแล้ว อ่า ตอนนี้เข้าขึ้นหมดครบละครับ ก็ทำ simulate มาดูว่า โอเค Data มันขึ้นจริงไหม อ่า ตัวนี้ต้อง ต้องส่งไปให้อาจารย์สาโรจน์ลองเล่นดูอีกแล้วว่ามันได้จริงเพราะว่าตอนนี้ผมแก้จาก เวอร์ชันที่เมื่อวานที่แชร์ๆกันไปนะครับ ใครอยากได้เวอร์ชันนี้ก็หลังบ้านมานะครับ เดี๋ยวส่งเป็นลิงก์ไปให้ คลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ